You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel ครับผมมาเนี่ยก็มาอยู่กับค่าย BONE แปดศูนย์แปดเนาะ วันนี้มาอยู่กับเจ้าสาวถ้ำครับมาได้ทุนเจ็ดร้อยเนาะมา วันนี้ก็จะมีทุนมาน้อยๆหน่อยเนาะครับเจ็ดร้อยก็ถือว่าไม่มากครับมา bet ยี่สิบ bet สิบก็พอครับมาปรับลงจักหน่อยครับสามสิบครั้งไป เทอร์โบไปด้วยเลยเนาะมา จังไดล่ะดอกแรกเนี่ยอ้ามาสวยงามดีครับอือหือ มาครับไหลยาวๆกันไปเลยครับ มาลุ้นยาวๆกันไปเลยเนาะหมุนไม่หยุดไม่หย่อนไปเลยครับ ป๊าบโดน เปิกเปิกไว้ เงียบจ้อยอ่ะมาแล้วครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆเอาโอ้ยวายมาไม่มีต่ออ่ะสวยงาม จังไดล่ะคิวคิวกับเจโอ้ย สุดครับสุดทางลักครับไปต่อยาวๆเลย เปิด วายวายวายสองหลังครับเมื่อกี้ อืมสวยงามยังไงล่ะดอกนี้อืม ขอ scatter มาจักสี่ตัวห้าตัวหกตัวครับ ปากอ๋อคิวสวยงามดอกนี่เอ้ย ดอกเขียวๆไม่มาเนาะ ปากสวยงามสาวทำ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  ไม่ต่อเอเลย มาดิอือหือสุดสุด ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหไหลรัวๆเลย ไปดิ ไปดิอ้าวสวยงามดิครับพี่ซาปินเข้า ไม่คิดไม่คาดไม่ฝันครับอยากเข้าก็ป้าบได้เลยครับสิบครั้งไป จังไดล่ะเออมาดีมาดี มาสวยครับมาสวยวายต่ออือหือเคครับวายคูณแปดมาแล้วโอ้โหสองร้อยสี่สิบ ป๊าบอ่าเฮ้ยมาอีกแล้ววายเกิดโอ้โหโอ้โหมาอีกแล้ว รัวๆครับรัวๆครับแหมรางวัลก่อนต่อไปเลยดิเฮ้ย เท่าไรครับโอ้โหโอ้โหรางวัลเมกาครับสี่ร้อยสามสิบแปดครับมา ต่อกันไปเลยครับอีกเก้าครั้งเนาะอืม ไหลอ้าวสิบโดนสิบโดนแบบนี้เคมาด้วยโอ้โหเจโดนเคเค เคยังไงโอ้โหลุ้นเคอย่างเดียวครับตอนนี้ ถ้ามีเคมาไว้เกิดกันหนักไหลยาวๆเลยครับผมรางวัลก้อนโตสองร้อยครับ สวยงามพอได้เรียนครับจัดไปครับมา ปาก มา เอ้ยเอ้ย ไหลครับไหลไหลอาเจอ เกือบเกือบ เปิกโอ้โห ตึกตึก มาสองดอกอีกสองดอกดอกนี่อือหือมาดอกสุดท้ายว่ายังไงล่ะ เอออือหือ ถือว่าสุดยอดสุดยอดรางวัลรวมได้เท่าไรครับโอ้โหหกร้อยสามสิบแปดครับ ตอนนี้ ทุนเจ็ดร้อยนะครับผมได้มาพันเอ็ดครับผมไม่พอครับปะ ต่อกันเลยละกันเนาะมา ว่าจังไดครับ bet ยี่สิบเรากับปาไปจัก bet ยี่สิบนี่แหละมา ปากอ้าวสวย เปิกสิบสิบ พอได้เลี่ยมครับพอได้โยกได้เลี่ยมครับ เปิกอือหือ เปิก เงียบจอยเลย เปิก เปิกโอ้ยเกือบเกือบ เนี่ยสามดอกครับ เปิกโอ้โห จังหวะนี้ จังหวะนี้ หมุนจังไดก็เงียบอ่าโดนมาครับ เปิกวายมาไม่มีต่อ โอเคโดนยังไงล่ะคิววายวายโอ้โหไม่มีต่อเลย ไปกันยาวๆเลยเนาะโอ้โห หมุน จังไดก็เงียบเงียบไปเลยครับไป โอ้โหไม่น่าเลยอือฮะสองตัวเท่านั้น scatter ปากปากโอ้ยเงียบจ่อย ยังไงล่ะเคมาทั่วอีก scatter scatter ยังไงล่ะโอ้โหยังจะมีต่ออีกครับ อือหืออือหือ โดนไปครับมา bet ยี่สิบเข้า free spin นะผม สวยงามพระรามแปดครับผมมา การหมุน free spin สิบครั้งครับผมของเราครับเข้า bet ยี่สิบเนาะมาอือหือมาดีครับสวยงามครับสุดจัดอยู่พอได้เล่มมาครับต่อกันเลยเออเฮ้ยมาต่อกันอีก โอ้โห อารมณ์เชิงดีครับ มันเข้าครับมันเข้าแล้ว จังไหนก็ว่ามาทัวเออเก้าสิบหกครับ อ๋อ เปิด จังใดล่ะฮึจังใดล่ะฮึอือหือ ไม่มีอะไรเติมต่อเลยโอ้โห จังใดก็ว่ามาทั่วโอ้โหไหลฟรีๆไปเลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า เงียบจ่อยเลยเนาะเงียบจ่อยเลยเนาะ ดอกสุดท้ายแล้วยังไงล่ะฮึโอ้โหมารางวัลรวมครับ ได้ร้อยเจ็ดสิบสองครับโอ้โหไม่คุ้มไม่อะไรเลยครับไม่สมกับการเข้า free spin เลย โอ้โหเสียหมดเลยครับแบบนี้ มา สามสิบครั้งไปเลยครับมาเทอร์โบไปเลยครับ อ้าวยังไงล่ะฮือยังไงล่ะฮือฮือฮืออ๋อ free spin รัวๆเลยครับ กดไปไม่กี่ดอกครับโดน free spin อีกแล้วครับ โอ้โหมาดอกนี้ขอเน้นๆหน่อยนะ ขอแบบกำไรท่วมไหนท่วมหนึ่งก็ได้นะไม่ว่าไม่เกี่ยงกันนะอ่าฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอ้าวศูนย์บายเดสิบสองชีวิตต่อไปดิเออเฮ้ยเจมาดิโอ้โหเจสวย แบบนี้วายเกิด จังใดล่ะเอาซิปมาก็วายเกิดอีก โอ้โหแบบนี้สองร้อย มีอีกไหมล่ะมีอีกไหมล่ะรางวัลก้อนโตไปเลยครับโอ้โหสวยงามครับ ได้มาสี่ร้อยสิบสอง สุดจัดจริงๆครับมา ขอเน้นๆครับตอนนี้ก็กำไรกับเท่าตัวแล้วครับผมมา เปิดเออมาดีมาดีโอ้โหมาอีกสี่ดอกครับอีกสี่ดอก มาลุ้นกันครับสามดอกอีกสามดอก จังไดล่ะดอกนี่ขอเน้นๆหน่อย สุดท้ายว่ายังไงล่ะสุดท้ายหกร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห สุดจัดครับรางวัลก้อนโตครับ นี่เจ๊เออสวยงามครับผมแหมดีมันแตกดอกสุดท้ายเนาะไม่งั้นก็สวยเลยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มารางวัลรวมได้เท่าไหร่ครับ เปิดเปิดพันเอ็ดครับผมสวยงามครับทุนเจ็ดร้อยเราวันนี้บวกเท่าไหร่เนาะ บวกมาสองพันครับโอ้โหสวยงามครับทุนเจ็ดร้อยบวกมาสองพันก็ถือว่าผ่านนะครับผมวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ละครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับอยากให้เล่นเกมไหนเม้นมาครับครับขอบคุณครับ